วันนี้ใหม่อยากจะแนะนำทุกคนให้รู้จักกับลิงนะคะ ที่ใหม่เลี้ยงไว้นะ ที่อเมริกาที่บ้านที่อเมริกานี่ใหม่เลี้ยงลิงนะคะ นี่ นี่แหละค่ะลิงที่บ้านเราเลี้ยงไว้ชื่อว่าน้องกูกูนะ
Hey, what are you doing up there? Are you a cat or a monkey? Look at these two cats. They got their own chairs. Aww.
Oh, she's trying to get that bird.
Hmm?
She's gonna hurt herself.
Hey, Google. Do you know how to get down?
อืม ขึ้นได้ลงไม่ได้มีอยู่จริงนะ บ้านใครแมวเป็นแบบนี้บ้าง ปีนต้นไม้เก่ง ลงเองลำบากนะ ลงเองไม่ได้ ใหม่ก็อ๋อ
Yeah, what you gonna do now?
โอเค ป ล่อยให้นางลองดูนะ หมุนซ้ายหมุนขวาข้ามไปกิ่งนั้นกิ่งนี้แล้วนางก็เหมียวอ่ะทุกคน สุดท้ายคุณฝาชีนะคะ แดดดี้ทนดูไม่ได้ก็เลยจะมาช่วยให้นางลงจากต้นไม้ค่ะ ดูทุลักทุเล
Oh, right there. Yeah, come on. Come on. Do it. Oh, she's being safe. Oh, oh. Get it? Come on.
She gonna need to learn to not go up there again.
She. Come on. Oh, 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 angry. Okay, okay, fine. What are you doing?
สงสารก็สงสารทุกคนขำก็ขำ สรุปนางก็ลงมาได้นะคะ
She wanted to do it herself.
Yeah.
She's getting mad at for me for helping her.
Ah. Cuckoo, you're funny. Daddy tried to help.
บ้านใครมีแมวดื้อเหมือนลิงแบบนี้บ้างคะ?